ไข่เจ้า brachiosaurus อยู่ไหน โอ้อยู่นี่เหรอ ใช่หรือเปล่านะ ใช่หรือเปล่าเราต้องเอาไปดูก่อนนะว่าใช่หรือเปล่า
นี่ไม่ใช่ไข่ของฉันนะ นี่มันนกเทอราโนดอน น้องนิกกี้ต้องไปตามหาไข่ของฉันใหม่นะ สวัสดีจ้า ฉันชื่อ brachiosaurus เป็นไดโนเสาร์คอยาว วันนี้ฉันจะมาตามหาไข่ลูกของฉัน น้องๆ มาช่วยกันตามหาไข่ลูกของฉันหน่อยนะจ๊ะ นี่น้องๆ ฉันคอยาวๆ หางยาวๆนะ น้องๆจำฉันให้ดีนะ แล้วก็หาไข่ของฉันให้เจอด้วยนะ
น้องนิกกี้ เดี๋ยวเราจะไปตามหาไข่ของเจ้า brachiosaurus กันนะ ไหนหยิบ brachiosaurus ขึ้นมาให้เพื่อนๆดูสิ นี่ เจ้า brachiosaurus มันร้องหาลูกมันแล้ว เราไปตามไข่มันเนาะ ตามหาไข่มันเนาะ อ่ะออกมาเลย จะไปตามไข่หาไข่ไดโนเสาร์กัน ไหนไปดูสิ ดูสิตรงนั้นมีหรือเปล่า มาเร็ว
ไข่จะสั่ง
โอ้ มีไหมเนาะ ไข่ไดโนเสาร์นี่ หืม มีไหมมีไหม
ใครจะทำมี
ถามไหนถามพี่ซีดิ พี่ซิมนี่ถามพี่ซิมสิ เห็นไข่ไดโนเสาร์นิกกี้ไหม พี่ซิมเห็นไข่ไดโนเสาร์น้องไหม ไม่เห็น โอ้ยไข่ไดโนเสาร์นิกกี้หายไปไหนเนาะนี่ อยู่ตรงนี้สิมีหรือเปล่า อยู่ในหญ้าหรือเปล่านะเนี่ย ไข่ไดโนเสาร์อยู่ในหญ้าหรือเปล่า โอ้ไม่มีเลย ไม่มีเลย ไหนเราไป ไม่มี ไม่มีเรามาหาตรงนี้สิ หาตรงนี้สิ โอ้
น้องนิกกี้ น้องนิกกี้ลองไปดูในสวนผักสิ ฉันว่าน่าจะมีไข่อยู่ในสวนผักนะ
มา มา เดี๋ยวแบเจ้าแบคิโอ พาไปมา ตามเจ้าแบคิโอมาเร็ว โอ้ ตามเจ้าแบคิโอมาสิ
ตรงนี้แหละ น้องนิกกี้ลองเข้าไปดูซิในสวนผักเนี่ย ฉันว่ามีแน่นอนเลย
อุ้มแบคิโอเข้าไปด้วยครับ ไหนเข้าไปดูซิมีหรือเปล่า มีไหม
แม่
อ่ะเดี๋ยวแม่ถือให้ มีหรือเปล่าไข่ ไข่เจ้า brachiosaurus อยู่ไหน โอ้อยู่นี่เหรอ ใช่หรือเปล่านะ ใช่หรือเปล่า เราต้องเอาไปดูก่อนนะว่าใช่หรือเปล่า อ่ะออกมาออกมา เดี๋ยวเราไปแกะดูซิใช่ไข่มันจริงๆหรือเปล่า
ใครจะดีกว่า
โอ้ใช่ไข่มันจริงหรือเปล่า
มานู
โอ้มาแกะดูซิไปนั่งแกะดูตรงนี้ครับ โอ้ เอานั่งแกะเลยนั่งแกะเลย แกะดูซิใช่ไข่มันหรือเปล่าเนี่ยน้องกี้แกะไข่ดูซิใช่ไข่ลูกมันหรือเปล่า
แกด่ะ
แกะไม่ได้เหรอนี่ไงหมุนหมุนตรงนี้ลูกเออหมุนออก หมุนออก ใช่หรือเปล่า นี่เอาหัวมันออกเอาขามันออก โอ้ไหนแม่ดูสิใช่หรือเปล่า แม่ดูสิ โอ้แม่ว่าไม่ใช่แล้วเนี่ย ไม่ใช่ลูกมันนะ อันนี้มันคือเจ้า ไทรเซราทอปส์นะเนี่ย มันไม่ใช่ลูกของแบคิโอ แบคิโอต้องคอยาวนะ เนี่ยไม่เหมือนเลยไม่ใช่ลูกมันอันนี้ไทรเซราทอปส์นะ เดี๋ยวเราต้องไปหาลูกไข่ของเจ้าแบคิโอใหม่นะ ปะ ปะปะ ปะปะ น้องนิกกี้หยิบหยิบแม่มันมาด้วยลูก มาเดี๋ยวเราไปตามหาไข่ของมันโอ้ ตามหาไข่ของมันอยู่ที่ไหนนะ ไหนน้องนิกกี้ถาม brachiosaurus สิ ถามซิว่าลูกไข่ไว้ตรงไหน
ฉันจำไม่ได้แล้วว่าฉันไข่ไว้ตรงไหน น้องนิกกี้ต้องไปตามหาเองแล้วล่ะ ไม่งั้นฉันจะร้องไห้แล้วนะ
มาตามหาไข่เร็วโอ้อยู่ไหนเนาะเนี่ย ไม่งั้นเจ้าแบคิโอร้องไห้แล้วนะ เพราะแบคิโอบอกว่า
ตามหาไข่ให้เจอนะ
ไป brachiosaurus ไปตามหาไข่ด้วยกันนะมามามาต้องเจอแน่นอน โอ้ ตรงนี้ไม่มีไหนเดินกลับมาเดินกลับมาทางนี้ เดินกลับมาดูตรงหน้าหน้าบ้านสิเนี่ย นี่หน้าบ้านตรงนี้เนี่ยตรงต้นไม้เนี่ยมีหรือเปล่า มีหรือเปล่าใช่หรือเปล่า นี่ไง นี่
น้องนิกกี้นี่ไงไข่ของฉัน น้องนิกกี้มาหยิบไข่ของฉันเร็ว ไปดูซิว่าใช่ไข่ของฉันหรือเปล่า เดี๋ยวเอาไปแกะดูนะว่าใช่ไข่ของฉันหรือเปล่านะ โอ้ โอ้น้องนิกกี้วิ่งนำฉันไปเลย แต่ว่าจะใช่ไข่ของฉันหรือเปล่านะ ต้องไปดูกัน
ไหนเอาเอาไหนไข่มาแกะดูซิใช่ไข่ของเจ้า คอยาวจริงหรือเปล่า
น้องนิกกี้แกะดูซิว่าใช่ไข่ของฉันจริงๆไหม
มา
อามาเดี๋ยวฉันช่วยแกะนะ เดี๋ยวฉันช่วยน้องนิกกี้แกะนะ อ้าว น้องนิกกี้ลองเปิดไข่ดูซิว่าใช่ไข่ของฉันหรือเปล่า นี่ แกะออกไหม นี่ โอ้ยจะใช่ไข่ของฉันหรือเปล่า
ไหนแม่ช่วยแม่ช่วย นี่ นี่เดี๋ยวแม่กางให้ดูนะ อ้าวนี่ไง อุ้ยตัวสีแดงๆมีปีกด้วยอ่ะ แม่ว่าไม่น่าจะใช่ไข่ของ brachiosaurus แล้วมั้งเนี่ย มีน่าจะเป็น นกเทอราโนดอน มีปีก ไม่ใช่ไข่ของ brachiosaurus แน่นอนเลยเนี่ยดูสิเนี่ยไม่ใช่แบคคิโอคอยาวอันนี้เขามีปีกนะนกเทอราโนดอนมีปีกบินบิน
นี่ไม่ใช่ไข่ของฉันนะนี่มันนกเทอราโนดอนน้องนิกกี้ต้องไปตามหาไข่ของฉันใหม่นะ ปะตามหาไข่ของฉันใหม่ปะ ปะ
มาเลยไปตามหาไข่กันเลยอยู่ไหนนะ อืมโอ้อยู่ไหนนะไข่ไข่ brachiosaurus อยู่ไหนนะ อืม โอ้มีไหมนะ โอ้ มีไหมนะ ไหนมาดูตรงนี้สิมาดูตรงนี้สิ ดูตรงนี้สิ มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า มีหรือเปล่า โอ้ โอ้อย่าระวังอย่าอย่าไปเหยียบนะลูกมามาเร็วอุ้ย อุ้ยเจอแมวด้วย เจอแมวด้วย <laughs> ไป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 เอออยู่ไหนเนาะนี่ เอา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 
น้องนิกกี้เจอไข่ของฉันหรือยัง มาทางนี้สิเดี๋ยวฉันจะพาเข้าไปหาทางนี้มาเลยมาเลย ตามมาเลย นี่ไง ตรงนี้ ใช่หรือเปล่าน้องนิกกี้มาหยิบไปดูสิ หยิบไปเลย หยิบไปเลยครับ ดูซิว่าจะใช่ไข่ของฉันหรือเปล่าเดี๋ยวเราเอาไปเปิดดูกันปะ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 
อ่า
เปิดไป
ไข่ใบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะใช่ไข่ของเจ้า brachiosaurus หรือเปล่านะน้องๆเดี๋ยวเราต้องมาแกะดูนะ
เอ็ดูจ้ะ
อืม อ่าน้องนิกกี้แกะดูซิใช่ไข่ของ brachiosaurus หรือเปล่า
แกมาละ
อ่ะแกะไม่เอาหมุนหมุนสิลูกหมุนหมุน หมุนหมุน อืมใช่หรือเปล่านะ
ฉันยังไม่เจอลูกฉันเลย
งูเจ้าแบคคิโอยังไม่เจอลูกเลย ใช่หรือเปล่า ไหนหยิบมาดูสิ ไหนเอาออกมาดูสิ อืม โอ้หางมาแล้วหางมาแล้ว ใช่หรือเปล่านะแม่ช่วยมาแม่ช่วยนะครับ เอาหัวออกมา
เอามา
เอาหัวออกมาสิ โอ้ หัวออกมาแล้วจะใช่หรือเปล่านะ ดึง เอาขาลงมา ดึง เอาขาลงมา ดึง โอ้ ไม่ใช่แล้วเนี่ย นี่มันจะตัวอะไรเนี่ย นี่มันตัวอะไรครับ
七月。
โอ้ นี่มันตัว ทีเร็กซ์
ว้าว น้องนิกกี้ นี่ไม่ใช่ลูกของฉัน นี่มันเจ้าทีเร็กซ์ น้องนิกกี้ นี่มันเจ้าทีเร็กซ์ นี่มันไม่ใช่ลูกของฉัน ยังไม่เจอลูกของฉันเลย น้องนิกกี้ไปหาลูกของฉันอีกนะ หาไข่ของลูกของฉันนะ ปะ
ไอ้น้องนิกกี้
ตามแม่มา
ไปหาสิ
ไปดูมา
หาสิ
โอ้ยจะเจอ จะเจอไข่ของลูกฉันหรือยังเนี่ย โอ้เจอไข่ของลูกฉันหรือยังเนี่ย
ใครดูหมาไป
โอ้ ไข่ลูกมันไปไหนล่ะ
ยะ
โอ้ ไข่ของเจ้าคอยาวอยู่ในนี้หรือเปล่า โอ้ ไม่มีนะ ดูแล้วไม่มีนะ ไหนไปดูที่บ้านเราสิ มันอยู่ตรงบ้านเราหรือเปล่า ตรงนั้นไม่มีแล้ว ตรงนั้นไม่มีแล้ว ไปดูตรงบ้านเราสิ มีไข่ของเจ้าคอยาวอยู่ในบ้านเราหรือเปล่า อาจจะอยู่ในบ้านเราก็ได้ เอ๊ะ มีไหม มีไหม อ่า นี่ไง อ่ะ
นี่ไงน้องนิกกี้ไข่ของฉัน น้องนิกกี้มาหยิบไปดูซิใช่ไข่ของฉันหรือเปล่า
กี้ แกะไข่ดูซิว่าใช่ไข่ของเจ้าคอยาวหรือเปล่า
มาด่ะ
เอาไม่ได้เดี๋ยวแม่แกะถุงก๊อบแก๊บออกให้ก่อน นี่ ตาแดน
อ๋อใช่ลูกของฉันหรือเปล่าน้องนิกกี้ ใช่ลูกของฉันไหมน้องนิกกี้ ไหนขอฉันดมกลิ่นหน่อยสิ โอ้ใช่แน่นอนเลย ฉันว่าใบนี้ใช่ลูกของฉันแน่นอนเลย
มามา อ่ะ อ่ะ
อ๋อ น้องนิกกี้ ใช่หรือเปล่า
ช่วย อ่ะ ไหนกางแขนกางขาออกมาก่อนสิ กางขาออกมา กางขาออกมา นี่ อ่ะ เอาหางออกมา หางออกมา ดึก เอาหัวออกมา เอาหัวออกมา ดึก ดึก อุ๊ย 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 ใช่หรือเปล่า ใช่แล้ว โอ้ใช่แล้วลูกเจ้า brachiosaurus โอ้ย
เย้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 ในที่สุดก็เจอไข่ของลูกฉันแล้ว ฉันขอบคุณน้องนิกกี้มากเลยนะ นี่ ลูกจ๋าแม่ จอลูกแล้วจุ๊บจุ๊บ นี่มา
ขี่หลังแม่ให้มันขี่หลังแม่มัน นี่ปะ ปะกันเถอะปะเออ มานี่มันเจอลูกมาแล้ว
ขอบคุณมากนะน้องนิกกี้ฉันเจอลูกฉันแล้ว น้องนิกกี้เอาฉันขึ้นรถดำไปเที่ยวด้วยหน่อยสิ นิกกี้เอาขึ้นรถดำไปเที่ยวด้วยหน่อยสิ
อ่ารถดำมารับแล้ว รถดำมารับเจ้าคอยาว เอารถดำมารับเจ้าคอยาวไปเที่ยวด้วยเร็ว เออ เอาแม่มันไปขึ้นด้วยนะ เออโอ้โห
อาเมมาแก้มา
เออ เออ
อาเมมา คุดู
เออแม่มันขึ้นด้วยเอารถหนักรถไหลไปเลย รถหนักรถไหลไปเลย
คุมา
โอ้โห โอ้ไปเที่ยวไหนอ่ะ ขับไปเที่ยวไหนอ่ะ อะพาเจ้าคอยาวไปเที่ยวไหนอ่ะ
ข้าจะ
โอ้
ข้าลุมปานา
นี่ไงอ่ะ อ่ะ เอาป่ะ
เขาเก็บ
จะเก็บมันเก็บลูกมันใส่ไข่เหรอ อ่ะเก็บลูกมันใส่ไข่ อ่ะ
ข้านุ
อ่ะ ใส่ได้ไหม
ก็ปิ
<laughs> ต้องพับหางมันก่อนดิ ต้องพับหางมันก่อน
ตามมาเลยครับ
เออ โอ้เอาลูกมันใส่ไข่ไว้เลย ไปเลย
มาเลย้
โอ ไปเลย
ค่ะ พิโอ
แบคคิโอ
อาจารย์พิโอบานา
เออ อ่ะ bye bye เพื่อนๆก่อนเร็ว bye bye เพื่อนก่อนเร็ว bye bye นะครับ เดี๋ยวพาเจ้าแบคคิโอไปเข็นรถดำเล่นก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
NickyNan Channel